ขอบคุณพระเจ้า เอ่อ อาเมนเมื่อเมื่อวานนี้ผมแบ่งปันกับพี่น้องนะผมบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะในหนังสือกิจการ แป๊บนึงนะ อาเมนในหนังสือกิจการน่ะจริงๆแล้วมันมีหลายจุดที่พูดถึงเรื่องของพระเจ้าตรีเอกภาพแต่ว่าเนี่ยในข่าวสารตอนนี้พอพูดถึงเรื่องของตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์เอ่อเขากลับพูดถึงเรื่องของพระวิญญาณของพระเยซูกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพิเศษและยิ่งกว่านั้นเนี่ยเรื่องที่สองที่พูดในข่าวสารตอนนี้ ซึ่งเป็นตอนเดียวเลยในหัวข้อเอ่อประสบการณ์การรับสุขที่มีต่อพระคริสต์เนี่ย เอ่อเขากลับก็คือก็ก็เลือกเอาเรื่องของพระวิญญาณของพระเยซู เอ่อมาพูดเป็นหนึ่งในสามหัวข้อหลักของข่าวสารตอนนี้ อาเมน เพราะฉะนั้น นั่นก็คือจุดเน้นนะครับนั่นก็คือจุดที่พี่น้องของเราอ่ะต้องการที่จะพูดเป็นพิเศษในหนังสือกิจการเอ่อทำไมอ่ะตอนแรกผมเองก็หาคำตอบไม่ได้จนกระทั่งพอฟังสิ่งที่พี่น้องผู้เขียนโครงร่างอ่ะแบ่งปันด้วยตัวเองผมถึงได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะข่าวสารตอนนี้พี่น้องของเรามีภาระเอ่อเป็นพิเศษที่จะพูดถึงเรื่องของ การปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่
อืม
อาเมนเพราะว่าหนทางครับที่จะทำการเคลื่อนไหวของพระเจ้าครับหนทางเพราะหนังสือกิจการเป็นหนังสือที่พูดถึงกิจการของพระวิญญาณที่ทำงานผ่านอัครทูตนะครับหรือหรือกิจการของพระเจ้าที่ทำงานผ่านอัครทูตเออไอ้หนทางที่จะทำให้เอ่อการเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้หรืองานของพระองค์เนี่ยหรือว่าเอ่อการทำให้แผนการบริหารของพระองค์สำเร็จลุล่วงนะครับมันไม่ใช่หนทางแห่งของประทานมันไม่ได้เป็นหนทาง
อาเมน อืม อืมอาเมน
ของการ สอนถ่ายทอดความรู้อาเมนแต่ว่าเนี่ยมันเป็น ทางเดียวที่จะทำให้สิ่งนี้สำเร็จลุล่วงได้ก็คือต้องทำโดยสิ่งที่เราเรียกว่าการปฏิบัติ อะไรคือการปฏิบัติก็คือการนำเอาพระคริสต์นะครับที่ก่อรูปอยู่ภายในเราเอ่อการเป็น ตัวเราอะครับการเป็นสิ่งที่เราเป็นออกไปหล่อเลี้ยงแก่ผู้อื่นพระกายของพระคริสต์จะมีการก่อสร้างชีวิตของพระองค์ถึงถูกแจกจ่ายออกไปได้ครับ พี่น้องถึงกับพูดนะฮะว่าเอ่อถ้าเกิดว่า ในท่ามกลางเราทั้งหลายที่อยู่ในการฟื้นฟูอ่ะยังไม่ถูกก่อรูปด้วยสิ่งที่เรียกว่าการปฏิบัตินี้ครับ อาเมนเอ่อเราพูดพระคำเราประกาศกิตติคุณหรือทำอะไรก็ตามแต่ในการปฏิบัติพระเจ้าโดยสิ่งที่เรียกว่าของประทานเท่านั้นนะครับอย่างนั้นเนี่ยการฟื้นฟูก็จะตกต่ำกลับไปสู่สภาพเดียวกันกับสิ่งที่เขาทำกันในศาสนาคริสต์เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องเลือกอาเมนอย่างชัดเจนว่าข้าพเจ้าต้องการที่จะเดินอยู่ในหนทางแบบไหนอยากจะเดินอยู่ในหนทางของการแสวงหาของประทานหรือว่าเนี่ยต้องการที่จะเป็นผู้ที่ถูกก่อรูปด้วยการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่เพื่อที่จะมีส่วนในการเคลื่อนไหวของพระองค์ในปัจจุบันนี้ได้
อาเมน
อาเมน ซึ่งการปฏิบัติแห่งพัน หนทางหนทางที่จะทำให้เราถูกก่อรูปด้วยการปฏิบัติและการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่เนี่ย ในหนังสือสองโครินธ์เรียกการปฏิบัตินี้ว่าการปฏิบัติแห่งพระวิญญาณนั้น และการปฏิบัติแห่งความชอบธรรม ถ้าพี่น้องไปอ่านดูสองโครินธ์บทที่สามนะ เอ่อ ตรงกันข้ามกับการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาเดิมที่ถูกเรียกว่าการปฏิบัติแห่งการปรับโทษ เอ่อ การปฏิบัติแห่งความตาย อาเมน เพราะฉะนั้น เอ่อ พระวิญญาณนั้น เนื่องจากพันธสัญญาใหม่ถูกเรียกการปฏิบัติแห่งพระวิญญาณนั้นนี่ พระวิญญาณนั้นจึงเป็นส่วนประกอบหลักในการที่เราจะมาทำการปฏิบัติ อาเมน แห่งพันธสัญญาใหม่ หรือในการที่เราจะนำเอาพระคริสต์ผู้เป็นเนื้อหา เอ่อ ที่เป็นชีวิตเนี่ยฮะ ออกไปหล่อเลี้ยงแก่ผู้อื่น เพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ เพื่อการทำให้แผนการบริหารแห่งพันธสัญญาใหม่ของพระเจ้าสำเร็จลุล่วง อาเมน คือในขณะที่เรามาทำการงานของพระเจ้าในวันนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเรา ได้แต่พูดความรู้ เอ่อ เราได้แต่ เอ่อ ทำงานทางภายนอก โดยที่ไม่มีพระวิญญาณนะครับ ถูกหล่อเลี้ยงออกไปแก่ผู้อื่น โดยที่ไม่มีพระวิญญาณน่ะเป็นฤทธิเดชเป็นกำลังที่อยู่ภายในของเรา อาเมน เป็นผู้นำพาของเรา จบละ อย่างนั้นมันก็ <laughs> ทุกอย่างก็เป็นแค่การงานของมนุษย์นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีส่วนในการสำเร็จโครงการของพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นขอบคุณพระองค์ เอ่อ เมื่อเราย้อนกลับมาดูหนังสือกิจการน่ะ เราก็จะพบว่า เอ๊ะ อัครทูตไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ อัครทูตเนี่ยเป็น เป็นผู้ที่ เอ่อ ในขณะที่เขาทำการงานของพระเจ้าอยู่ในหนังสือกิจการเนี่ย เขาอยู่ภายใต้การนำพาของพระวิญญาณอย่างสิ้นเชิง อย่างที่เมื่อกี้พี่น้องบุญชอบแบ่งปันไปใช่ไหมฮะ ในขณะที่เราอ่านอธิษฐานด้วยกัน เอ่อ เราก็จะพบว่ามันไม่ใช่ว่า เอ้ย บอร์ดบริหารขององค์กรของเขาเนี่ยกำหนดให้เขาจะต้องไปประเทศนั้นประเทศนี้ ไม่ อาเมน กระทั่งตัวของเขาเองเนี่ย ในด้านหนึ่งแม้เขาก็มีความตั้งใจที่จะออกมาทำการงานของพระเจ้า ในเวลาที่พระองค์ดูเหมือนจะไม่ตรัสอะไร เออ เขาก็ลองพยายาม ผมเชื่อว่าเขาลองพยายามพูดพระคำแล้วในมณฑลอาเซีย แต่ว่าเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงห้าม อาเมน แล้วหลังจากนั้นเนื่องจากพระวิญญาณก็ไม่ได้ตรัสในเชิงบวกอย่างชัดเจนว่าเขาจะต้องไปที่ไหน เขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยงอมืองอเท้านะ เขาก็เลยลองเดินทางเข้าไปที่นั่นที่นี่ เออ จนกระทั่งสุดท้ายไปที่บิโตเนีย แล้วปรากฏว่าพระวิญญาณของพระเยซูก็ไม่อนุญาตอีก อาเมน แล้วเรารู้ว่าหลัง หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น โอ้ คือวันนั้นเนี่ยเปาโลก็มองเห็นนิมิต เอ่อ ว่ามีชาวมาซิโดเนียก็คือฝั่งยุโรปอะครับ ไอ้ตะกี้นี่ชื่อมณฑลทั้งหลายมันอยู่ฝั่งเอเชีย ก็คืออยู่ฝั่งประเทศตุรกีเอเชีย เอ่อ แต่ว่าพอคืนวันนั้นเปาโลก็ฝันเห็นชาวยุโรป เอ่อ ชาวมาซิโดเนียหรือมากาโดเนีย ประเทศกรีก เรียกเขาให้เขาไปประกาศกิตติคุณที่นั่นเอ่อเปาโลก็รู้แล้วแหละว่าอ๋อจริงๆแล้วน่ะไม่ใช่ฝันธรรมดาแต่ว่านั่นนั่นเป็นการนำพาที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าเอ่อมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปแล้วก็ไปถึงเราอย่างที่อ่านกิจการเราก็จะพบว่าเขาไปที่เมืองฟิลิปปอยแล้วตอนนั้นเนี่ยฮาเลลูยาเกียรติคุณก็ถูกนำไปสู่ทวีปยุโรปจนได้ครับ อาเมนโดยการนำพาอย่างนี้ โอ้พระเยซูจากตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดจะไปนะแต่ว่าเนื่องจากพระวิญญาณทรงมีการนำพาสุดท้ายแล้วเกียรติคุณก็เลยไปถึงยุโรปแล้วยิ่งกว่านั้นเราจะพบว่าเนี่ยไม่ว่าเปาโลแล้วก็ซีลาแล้วทูตอื่นๆเนี่ยเขาไปที่ไหนอะครับการงานของเขาไม่ได้เป็นการงานที่มาจาก ใช้สติปัญญาของมนุษย์วิธีการของมนุษย์ลูกลูกไม้กลเม็ดอะไรพวกนี้ไม่มีอาเมนแต่ว่าในการงานของเขาเป็นการงานของพระวิญญาณ อาเมนเขาถูกก่อรูปด้วยพระวิญญาณนี้อยู่ในการดำเนินชีวิตอยู่ในการปฏิบัติของเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้อื่นได้รับก็คือตัวของพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณนี้เช่นเดียวกัน อาเมนโอ้พระเยซู
อาเมน
วันนี้ก็เหมือนกันครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ที่มีการปฏิบัติแห่งพระวิญญาณหนทางที่จะมีการปฏิบัติแห่งพระวิญญาณนะคืออะไรก็คือตัวเราเองครับก็ต้องมีประสบการณ์ต่อพระวิญญาณ เพราะประสบการณ์ต่อพระวิญญาณเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้มีรูปแบบเดียวอาเมนแล้วก็มันก็ไม่ได้มีด้านเดียวด้วยครับพระวิญญาณเนี่ยก็คือ เอ่อไม่ว่าพระคัมภีร์จะเรียกพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณของพระเยซูพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์พระวิญญาณของพระคริสต์พระวิญญาณองค์พระผู้เป็นเจ้าพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระวิญญาณที่เพิ่มกำลังเจ็ดเท่า ก็พระวิญญาณองค์เดียวกันเท่านั้นแหละ ไม่ผิดอาเมนแต่ว่าเนี่ยเอ่อจุดเด่นน่ะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นประสบการณ์เอ่อที่มีต่อพระวิญญาณที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันแต่เป็นองค์เดียวกันนะมันหมายถึงประสบการณ์ที่เอ่อ ประสบการณ์คนละด้านนะฮะที่มีต่อความอุดมสมบูรณ์ในแต่ละด้านของพระวิญญาณดีกว่าอาเมนประสบการณ์ที่มีต่อความอุดมสมบูรณ์ในแต่ละด้านของพระวิญญาณองค์เดียวกันอาเมนในถ้าเราจะเป็นผู้ที่มีการปฏิบัติเอ่อแห่งพันธสัญญาใหม่อาเมนเราต้องมีประสบการณ์ต่อทุกๆด้านนะของพระวิญญาณอาเมนอย่างในกรณีนี้ครับเปาโลไปประกาศกิตติคุณแล้วพบว่าโอ้โหประสบการณ์ที่เขาต้องเจอต้องมีกับการต้องมีการทนทุกข์อาเมนต้องเจอกับมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องมีสภาพมนุษย์ที่เหมาะสมเอ่อในสภาพการเช่นนี้โอ้สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือพระวิญญาณต้องมีประสบการณ์ต่อพระวิญญาณในแง่ที่เป็นพระวิญญาณของพระเยซูอาเมนที่อย่างแรกเลยที่มีก็คือมีสภาพมนุษย์
อาเมน
อาเมนคำว่าสภาพมนุษย์ก็คือมีความเป็นมนุษย์นั่นแหละฮะ
อืม
อาเมน ฉันเกิดมาไม่ต้องมีพระวิญญาณก็มีความเป็นมนุษย์อยู่แล้วหรือเปล่าใช่แต่ว่ามันมันไม่อุดมสมบูรณ์เนี่ยมีเพียงว่าเราถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณเนี่ยพระองค์สามารถทำให้ความเป็นมนุษย์ของเราอ่ะมันอุดมสมบูรณ์มันยิ่งหวานชื่นมันยิ่งสูงส่งขึ้น
อาเมน
อาเมนยังต้องมีประสบการณ์ต่อเอ่อการดำเนินชีวิตมนุษย์ของพระเยซูยังต้องมีประสบการณ์ต่อการตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทนทุกข์ของพระเยซูอาเมน
อาเมน
ประสบการณ์ ในขณะที่เขาเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆที่ทนทุกข์เนี่ยเมื่อเขาหันมาสู่พระวิญญาณพระวิญญาณก็ทำให้เขาได้ประสบการณ์อาเมนและสิ่งนี้ก็ได้ก่อรูปกลายเป็นเนื้อหาที่เขาสามารถจะนำออกไปหล่อเลี้ยงเพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ได้ เอเมนขอบคุณพระองค์เอ่อ ซึ่งอาเมนจุดเน้นของพี่น้องของเราที่เอาเรื่องนี้มาพูดเป็นพิเศษเอ่อนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้การฟื้นฟูของพระองค์เราทั้งหลายที่อยู่ในการฟื้นฟูสามารถมุ่งหน้าต่อไปด้วยหนทางแห่งการปฏิบัติซึ่งไม่ได้เป็นหนทางแห่งของประทานไม่ได้เป็นหนทางแห่งความรู้อาเมนแล้วในการที่เราจะถูกก่อรูปด้วยการปฏิบัติที่มีพระวิญญาณนี้ได้มันไม่ใช่แค่รู้เรื่องพระวิญญาณเท่านั้นแต่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ด้วยว่าว่าว่าไอ้องค์ประกอบหลักที่จะก่อรูปเราให้กลายเป็นผู้ที่มีการปฏิบัติแห่งพันธสัญญาใหม่อาเมนมันต้องมีทั้งการเปิดเผย แล้วก็ต้องมีทั้งการทนทุกข์อาเมนโอ้พระเยซูมีเพียงเมื่อเราผ่านการทนทุกข์ไอ้นิมิตที่เราได้รับการเปิดเผยมาถึงจะสามารถถูกใช้คำว่าอะไรดีเผาเออลงไปเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราได้เหมือนกับการวาดรูปภาพบนแจกันที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาอะครับ รูปนั้นน่ะถ้าเกิดว่าไอ้แจกันเนี่ยไม่ผ่านการเผาอะครับมันก็ยังเลือนไปได้เสมอ แต่ว่าเนี่ยเมื่อแจกันอันนั้นถูกผ่านการผ่านการเผามาแล้วครับไอ้สีที่วาดลงไปอ่ะก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวแจกันกลายเป็นการก่อรูปกลายเป็นสิ่งที่แจกันนั้นเป็น อาเมนลบไม่ได้ครับทำลายรูปนั้นได้วิธีเดียวเท่านั้นคือทุบแจกันให้แตกเลยครับมันไปด้วยกัน อาเมนเหมือนกันวันนี้สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรามีอ่ะมันไม่ใช่แค่ความรู้ที่มันหลุดลอยไปได้ไม่ผ่านการทดสอบแต่ว่าเนี่ยพระองค์ต้องการที่จะให้เรามีประสบการณ์ต่อพระวิญญาณจนกระทั่งเราเป็นหนึ่ง
อาเมน
กับพระวิญญาณนี้และเมื่อเราพูดเมื่อเราทำการปฏิบัติเมื่อเราไปที่ไหนก็ตามแต่ผู้คนก็จะสัมผัสจากพระคริสต์เป็นพระวิญญาณที่ก่อรูปอยู่ภายในตัวเรา เหมือนกับเปาโลเนี่ยฮะ อาเมนโอ้พระเยซูอาเมนที่การปฏิบัติของเขาไม่เพียงแต่รับการนำพาจากพระวิญญาณแต่ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนสิ่งที่ผู้คนสัมผัสจากพวกเขาก็คือพระวิญญาณเหมือนกัน
อาเมน
อาเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีกิจการมีการเคลื่อนไหวของพระเจ้าได้ขอบคุณพระเจ้าอาเมน